ประเพณีโบราณ
หนึ่งเดียวในภาคกลางที่หาดูได้ยากมากๆวัน
กับขบวนแห่ที่ไม่เหมือนใครวันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาดูประเพณีโบราณที่หาดูได้ยากมากๆ
ที่วัดใหม่สุคนธาราม ตำบลวัดละมุด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี อัฏฐมีบูชา
ประเพณีในตำนานที่สืบทอดยาวนานมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี หลายๆ คนคงสงสัยว่าวันอัฏฐมีบูชาคืออะไร
คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้ แปด วัน ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกของไทย ประเพณีดีๆแบบนี้ที่สืบทอดกันมายาวนานหลายคนยังไม่รู้จัก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ เตรียมพบกับเดินขบวนที่แฝงด้วยคติธรรมต่างๆ
การ
หรือการแข่งขันสุดแปลก การประกวดเทพธิดามณฑารพ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในไทยก็ว่าได้ สวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องพกดวงมาด้วย การประกวดแข่งขันพลุตะไลการจำลองถวายพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชม เพลิง
การแข่งขันแทงหยวก และการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดอัฐมีบูชา ตอนพระจักรราชชนะมาร
สิบเก้า พฤษภาคมนี้ทุกคนพบเจอกับประเพณีแบบนี้หาได้ที่นี่ วัดใหม่สุคนธารามนครปฐมหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะทุกคน โอ้น้องจะเข้าแล้วไหมอ่ะ จะกินเราไหมทุกคน